สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่บ้านมุงนะครับ ชมวิถีชีวิตของคนบ้านมุงนะครับ แล้วก็ไปดูค้างคาวนะครับ ที่ บ้านมุง ก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีโอกาสได้ มาประชุมสัมมนาที่ บ้านมุง สำหรับการเที่ยวชมวิถีชุมชนนะครับ ของบ้านมุงเขาก็จะมีรถอีแต๊กนะครับ สำหรับนำนักท่องเที่ยว ขี่ตามเส้นทางในตัวบ้านมุงนะครับสำหรับบ้านมุงนั้นก็อยู่ที่ตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะ อันนี้ก็เรามาพักที่ รีสอร์ทนะครับแห่งหนึ่ง เขาก็จะมีบริการรถ นำเที่ยวนะครับ ของธุรกิจชุมชนของเขานะครับ อันนี้เราก็นั่งรถออกมานะครับ ก็ผมก็จะถ่ายเป็นช่วงๆเนาะ นะครับ บ้านมุงนั้นก็จะเป็นวิถีชุมชนที่อยู่ในหุบเขาเป็นเขาหินปูนนะครับ ที่ ขนานนามว่าเป็นหุ้ยหลินเมืองไทยนะ นี่ครับ วิวภูเขาแล้วก็ สลับกับมาเลือกสวนไร่นาของคนท้องถิ่นนะครับ จุดที่เป็นรีสอร์ทนี้ ถามชุมชนแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นคน มาจากที่อื่นนะครับ มาซื้อที่แล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับตอนนี้แล้วก็นั่งรถอีแต๊กเข้ามาในบริเวณที่เป็นชุมชนของคนท้องถิ่นคนคือชุมชนหมู่บ้านนะครับนะครับ เขาก็จะเป็นวิถีชุมชนของเขาปกติแล้วครับ เอ่อก็จะมี อันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ นั่งรถแต๊กในช่วงเย็น ในถนน ชนบทถนนในชุมชนบ้านเขานะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น ทุ่งนาเป็นสวนนะครับ เป็น ไร่นะครับ มีทั้งปลูก อ้อย มีทั้งปลูกข้าวโพดนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นเขาจะสร้างบ้านเนาะ นะครับ วิ่งเข้าไปในชุมชนก็จะเป็นชุมชนสลับกับ ตรงที่เขาทำเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นร้านอาหารนะครับ ก็มีคนท้องถิ่นนะครับ ทำเป็น ทำบ้านของตัวเองเป็นร้านอาหารสำหรับรับนักท่องเที่ยวนะครับ รถก็จะวิ่งเข้ามาในตัวชุมชนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยด้านขวามือก็จะเป็นร้านอาหารนะ ด้านซ้ายมือด้านหน้านี่ก็ เป็นร้านอาหารเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ร้านขายกาแฟสดนะ แล้วก็มีขายหมูกระทะด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณชุมชนบ้านมุงนะครับ เป็นชุมชนดั้งเดิมของคนบ้านมุง ถนนนี้ก็เป็นถนนในหมู่บ้านนะครับ ถามคนขับรถเราบอกว่าเขาจะพาเราไปที่วัดบ้านมุง ซึ่งที่นั่นไฮไลท์ก็คือ ถ้ำนางสิบสองนะครับ รถวิ่งผ่านหมู่บ้านมาก็นะครับมองเห็นอีกวิวทิวทัศน์หนึ่งของภูเขาหินปูนที่มีความสลับซับซ้อนแล้วก็สวยงามนะ นี่ก็จะเป็นเขตชุมชนของของบ้านมุงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเรือนของคนท้องถิ่นนะครับของชุมชนบ้านมุงเนาะ ด้านหน้านี้เขาก็เหมือนทำเป็น มีร้านอาหารนะ สำหรับ ต้อนรับผู้ที่มาท่องเที่ยวนะครับตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านอาหาร เส้นทางตรงนี้ก็เป็นเส้นทางในหมู่บ้านที่จะไป ในบริเวณวัดบ้านมุงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วนะ นี่เป็นบริเวณวัดบ้านมุงด้านโน้นก็เป็นถ้ำนางสิบสองนะครับ ส่วนถ้ำตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานของ เจ้าอาวาสวัดนะครับเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าอาวาสวัด ที่อยู่ที่วัดบ้านมุงนะเราไป กราบพระกันก่อนนะครับ ครับเมื่อสักครู่เราก็ไม่ได้เข้าไปที่ถ้ำนางสิบสองนะพอดีมีนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มนึง ถ่ายรูปแล้วก็อยู่บริเวณหน้าปากถ้ำเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปแล้วก็ ขับรถผ่านมาเฉยๆนะฮะ จริงๆแล้วมีตำนานเล่านะครับเป็นความเชื่อของชาวบ้านของบ้านมุงนะครับว่า เรื่องนางสิบสองเกิดที่บ้านมุงนะครับ โดยที่นางสิบสองได้ถูกนางยักษ์จับมาขังไว้ในถ้ำ นะครับแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงตลอดทั้งเรื่องเลยนะที่นางสิบสองโดน จับมาขังไว้ในถ้ำแล้วโดนควักลูกตา แล้วออกลูกมานะครับ เลี้ยงไว้ในถ้ำแล้วก็รอดอยู่คนเดียวคือพระรถเมื่อพระรถโตเป็นหนุ่มก็โดนนางยักษ์นะครับหลอกให้ ไปหาลูกสาวตัวเองเพื่อให้ลูกสาวตัวเองจับกินนะ เพื่อลูกสาวอยู่อีกเมืองนึง คนบ้านมุงก็เชื่อว่าลูกสาวนั้นอยู่ที่ฝั่งประเทศลาวนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับก็เป็นเรื่องเล่าของคนบ้านมุงที่เล่าสืบต่อๆกันมาเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณไร่นาของคนท้องถิ่นและคนในชุมชนเนาะ ตามเรื่องเล่านะครับบ้านมุงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่านะครับเป็นชุมชนเล็กๆนะ แต่ถามคนท้องถิ่นเขาก็บอกว่าเขาก็ปลูกข้าวปลูกไร่ปลูกมันนะครับ นี่เป็นป่าข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวฟ่างเนาะ คือบริเวณนี้แหล่งน้ำจริงๆก็จะมีน้ำตกนะมีน้ำตกเป็นแหล่งน้ำที่ ไหลมาแล้วก็เป็นเป็นแหล่งน้ำที่ทำให้ ทำอาชีพเกษตรกรกันได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้นะครับสวยงามมากเป็นรีสอร์ทในแห่งหนึ่งนะ นี่ครับ ก็จะมีค่าให้เข้าชมเนาะเพราะเขาต้องดูแลเรื่องดอกไม้ของเขาให้สวยงาม สลับกับภูเขาหินปูนนะครับเป็นที่พักด้วยนะเราก็คงต้องนั่งรถผ่านไปไปก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดนะ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ ด้านขวามือก็เป็นป่าข้าวโพดเหมือนกัน ก็จะมี บ้านของคนน่าจะเป็นคนท้องถิ่นนะครับ ที่เขาปลูกบ้านอยู่แล้วก็ปลูกข้าวโพด ไว้รอบๆของของบ้านเขานะ ก็เป็นลักษณะของ ชุมชนบ้านมุงนะครับ เป็นลักษณะของชุมชนที่มีภูเขาหินปูนล้อมรอบนะ อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพเกษตรกรนะครับ นี่ครับภูเขาพอเข้ามานี่ก็มีเป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันอยู่นะครับ มองอีกมุมนึงก็เป็นภูเขา สูง ตอนแรกผมคิดว่ามีภูเขาแค่ลูกสองลูกนะครับ แต่เป็นภูเขานี้ สลับซับซ้อนหลายลูกมากเลยนะ มาชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็นี่ครับเป็นป่าอ้อยมีภูเขา ส่วนที่เป็นไร่เป็นป่าเนี่ยเป็นป่าอ้อยหรือไร่นาต่างๆ ก็จะเป็นของคนท้องถิ่นคนพื้นที่นะครับ ส่วนที่เป็น ปลูกดอกไม้ทำเป็นรีสอร์ทก็น่าจะเป็นคนต่างถิ่นที่เข้ามาซื้อที่ทางแล้วก็ มาปลูกมามาสร้างเป็นรีสอร์ทไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไร่อ้อยนะครับ มองไปไกลๆก็เห็นภูเขา ตรงนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังที่เขาปลูกใหม่นะ มองเห็นก็เป็นภูเขาอยู่ด้านโน้นเนาะ เส้นทางที่รถวิ่งก็ใช้เวลาโดยประมาณเขาบอกประมาณชั่วโมงนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่โล่งๆที่เขามีการสร้างรีสอร์ทแล้วนะ แล้วรถเราก็มาถึงรีสอร์ทที่เราพักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ารีสอร์ทเนาะ ไฮไลท์ของบ้านมุงอีกอย่างหนึ่งก็คือการมาชมฝูงค้างคาวนะครับ นี่ครับเป็นฝูงค้างคาว ที่เริ่มทยอยออกมาแล้วเนาะ เมื่ออาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้านะ ก็สังเกตได้จากรีสอร์ทที่เราพักเลยนะ มันก็จะบินผ่านมาแถวนี้นะครับ เราก็จะมาเป็นช่วงๆนะครับ นี่ก็กำลังจับตามองอยู่ว่ามันจะมาทางทิศไหน นี่ครับมาอีกแล้วนะครับ อีกชุดหนึ่ง เห็นไหมครับดำๆไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ มันบินแนวแนวขนานเลยนะ เป็นแนวขนานเป็น ไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับเป็นหน้ากระดานไปเลยนะครับ บางชุดก็จะมาเป็นกลุ่มนะ เขาบอกแล้วแต่จะจ่าฝูงจะพาไปนะครับ ค้างคาวบ้านมุงจะเป็นค้างคาวหน้ายักษ์เล็กจมูกบุ๋มนะ ก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะนี่เราเห็นแต่ไกลๆนะครับเป็นนะครับด้านบนนะครับเป็นแถวดำๆนะนั่นคือฝูงค้างคาวของบ้านมุงนะครับค้างคาวหน้ายักษ์เล็กจมูกบุ๋มว่างั้นนะ นี่ก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับกระบินบินผ่านเป็นกลุ่มมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงฝากก็เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ